มีข่าวว่า เกี่ยวกับพระอนาคามีเนี่ย แล้วก็พอคอยไปจ้องจับผิดพระ เทศเรื่องอนาคามี อาตมาก็บอกว่าเนี่ย ชาวพุทธโง่ๆเนี่ย นะคือไปยึดนะ ไปยึดว่าพระอนาคามีต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ตายแล้วต้องไม่เกิดอย่างเงี้ย อาตมาว่าอย่างเนี้ยเป็น ชาวพุทธโง่ๆถ้าคิดแบบนี้นะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงสอนอะไร นะพระอนาคามีท่านจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยอย่าไป เสือกนะคืออย่าไปเสือกเรื่องของพระอนาคามีแล้วก็ไปยึดนะว่า พระอนาคามีต้องไม่เกิดเนี่ย อาตมาถือว่าเป็นการ ยัดเยียด ความโง่ให้พระอนาคามี ก็พระอนาคามีท่านจะเกิด แล้ว ห้ามให้ท่านเกิดเนี่ยเอาความเชื่อของตัวเองเนี่ยไปบังคับพระอนาคามี ว่าพระอนาคามีต้องไม่เกิดนะ เนี่ย แล้วอย่างนี้ถามว่า มันจะพาให้พ้นทุกข์ไหม มันเป็นไปเพื่อ อริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าทรงสอนชาวพุทธว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยมันต้องฟังให้เป็น ฟังเพื่ออะไร ฟังเพื่อให้เกิดปัญญาฟังเพื่อการลดละกิเลส ฟังเพื่อให้เกิดอริยสัจสี่ ให้เกิดทุกข์เกิดสมุทัยเกิดนิโรธเกิดมรรคอะไรเงี้ย อันนี้เรียกว่า ฟังธรรมให้ถูกฟังธรรมให้เป็นแล้วพระท่านก็เทศเป็น อย่างพระท่านเทศเนี่ย ถึงแม้พระท่านจะเทศว่าพระอนาคามีเกิดเนี่ย นะเกิดอีก แล้วจะมีปัญหาไหม มันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร นะแต่ นะก็ไปทำเรื่องให้มีปัญหาว่า พระอนาคามีต้องไม่เกิด เนี่ย มันก็ยึดไป แล้วก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์แล้วก็ มาทะเลาะกันนะชาวพุทธก็ทะเลาะกัน นะว่า เหมือนกับไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่ ก็มาทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่เรื่องที่เป็นเรื่องเนี่ย ไม่ไปใส่ใจไม่ไปพิทักษ์พระพุทธศาสนาเช่น เนี่ยทุกวันนี้นะ มีเรื่องไสยศาสตร์อะไรเงี้ยนะเดรัจฉานวิชาอะไร นะ เรื่องงมงาย นะ แต่ก็ปล่อยให้นะให้ทำกันนะมากมายเลย นะเรื่องเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์อะไร มีมากมายเลย นะแต่ก็เอาหูไปนาวตาไปไล่ นะไม่ได้สนใจ นะว่าวัดจะทำอะไร นะจะปฏิบัติอย่างไรเสื่อม แล้วก็ ไม่ได้สนใจแต่พอพระท่านเทศเรื่องนี้นะเรื่องพระอนาคามีว่าตายแล้วเกิดอีกก็ได้ อันเนี้ยก็จะเอาเป็นเอาตายละนะซึ่งอาตมา ถือว่า อย่าไป ติดยึด เรื่องของพระธรรม ท่านจะเทศอย่างไรเนี่ยแต่ดูที่การปฏิบัติ นะดูที่การปฏิบัติว่าท่านเนี่ยปฏิบัติแล้วท่านเนี่ย เจริญไหม แล้วท่านเนี่ยสอนให้ญาติโยมเนี่ย ลดละกิเลสได้ไหม เนี่ยอาตมาว่ามีญาติโยมนี่นะมารักษาศีลห้ามาปฏิบัติธรรมได้เยอะแยะเลย บางทีท่านเทศเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเลยนะแต่ทำให้คนอื่นพ้นทุกข์อะ ทำให้คนอื่นเนี่ยมารักษาศีลห้าได้ ท่านเทศไม่เหมือนใครนะ แต่ท่านทำให้คนอื่นเนี่ย พ้นทุกข์ได้ กับเทศแบบทั่วๆไปอย่างนี้นะเทศพระอนาคามีไม่กลับมาเกิดพระอนาคามีตายแล้วศูนย์พระอรหันต์ตายแล้วศูนย์แล้วถามว่า ลดละกิเลสได้ไหม ชาวพุทธหายโง่ไหม มีชาวพุทธเนี่ย มารักษาศีลไหมไม่มีเลย นะ ไม่มีชาวพุทธมารักษาศีลเลย นะแล้วก็เห็นวัดก็เป็นวัดร้าง นะพระที่เทศ ก็ลาสึกออกไป เนี่ยพระก็ไม่เจริญนะเพราะฉะนั้นอย่าไปติดยึดในแม้แต่พระธรรมคำสอนต้องดูวิธีการปฏิบัติของท่าน นะว่าท่านปฏิบัติอย่างไร นะ ซึ่งมันก็อาจจะ เรื่องคำเทศคำสอนเนี่ยมันก็มีความหลากหลาย มันมีวิธีการพิสดาร นะไม่ใช่ว่าโอ้ ต้องเทศให้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะถ้าเทศไม่เหมือนกันแม้แต่สวดมนต์เนี่ยสวดมนต์ก็ต้องสวดให้เหมือนกันนะ ถ้าสวดมนต์ไม่เหมือนกันก็หาว่า เนี่ยทำลายพระพุทธศาสนาละ นะ เนี่ยอาตมาก็สวดแบบหนึ่งโยมก็สวดอีกแบบหนึ่งมันก็ไปกันได้อะมันไม่ใช่ว่าต้องสวดมนต์ให้เหมือนกัน แต่ถ้าอาตมาสวดคนเดียวอาตมาก็สวดอีกแบบนึงนะ อาตมาก็สวดแบบไม่ต้องมีทำนองอะไรก็ได้ บางวัดเขาก็ไม่มีทำนองเลยนะ บางวัดก็มีทำนอง ก็ไม่เป็นไรหรอกจะสวด ด้วยกัน ก็อยู่ร่วมกันได้ ไม่ใช่ว่ามาตีทิ้งเลยนะหาว่า คนที่สวดไม่เหมือนเราเนี่ย นะเป็นพวกนอกรีตเป็นพวกนอกคอกอะไร เนี่ยอย่างเนี้ยเป็นชาวพุทธโง่โง่